แหละใน
ใช่เหรอ
เซลล์ ในตับอ่อน
ตับอ่อน
ในเซลล์ที่มีชื่อว่า Langerhans of Langerhans นะคะมันจะสร้างฮอร์โมน
ใบอย่างตัดเอามือเลย
เอามาตัดแล้วก็ให้มันแบ่ง
โจ
เยอะๆ
ไอ้บอย
หลากหลายนะชีวิต
เดี๋ยวซีมีเบอร์ตัดไหม
นะคะ ในระดับของสิ่งมีชีวิตก็จะเป็นความแตกต่างตามชนิด
มึงยันสิตัด มึงสอนซีน
นะคะ
แม่น
โอ้ยมีกี่ชนิดอ่ะ ชนิดของสิ่งมีชีวิตมันจะมีเอกลักษณ์ใช่ไหมครับ
เป็นหยัง
เห็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเดินมาบอกได้ไหมว่ามันคืออะไร
ใบเขาสอบ
ไม่
ได้ยกเว้นสิ่งที่เราไม่เคยเห็น
โอเคถึงแล้ว
สอบ
เดินมาปุ๊บเป็นอีทีเนี่ยครูก็ไม่รู้จักเคยเห็นแต่ในหนังใช่ไหมแต่ถ้าเป็นคนเดินมารู้ไหม ควายเดินมารู้ไหม
7 9 7 3
แล้วคนที่เป็นควายเดินมารู้ไหมคะ
ไม่รู้
เออมันเหมือนยัง
ทำไมถึงไม่รู้
ตัดมึงใส่เบอร์ใด
เขาจะสร้างรูปควายเสร็จแล้วก็มีสี่ขา
092773023
มันเลขยัง 0 0 8
แล้วก็จับข้างในต้องเป็นคนแน่ๆที่เวลาตัวการ์ตูน ที่เขาจะไปรับจ้างเป็นวันอะได้วันละ300หรือ400ร้อนจะตายก็ใส่อะ
หน้ามอดอยู่ไงมันหลบไง
อ๋อก็ได้ มันจะจดข้อหนึ่งแล้วใช่ไหม
มึงบ่น่าถามเลย
เดี๋ยวตะกี้ได้จดไหมอ๋อไม่ได้จดค่ะโอเคไหม
เออ
ข้อหนึ่ง
ไม่จบ
ได้จด ได้จดแต่สามระดับเฉยๆใช่ไหมคะไม่ต้องจดนะคะ ความแตกต่างของจำนวนชนิดของสิ่ง
ไม่เชน
เล่นเกม
มีชีวิตและจำนวนประชากรของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะคะเนื่องจาก
บิน
ความหลากหลายของระดับของมีชีวิต เนื่องจากอะไรทำไมมันถึงมีความหลากหลาย
รักหวานจีบ่
วิวัฒนาการนะที่เราเรียกว่าน้อยท่านสามารถตอบ
ท้องจีทางท้อง เดี๋ยวดีนักนักไอ้จี
นั่นคนนั่นแหละเดี๋ยวเราจะได้ นะคะ
ภาษา พีวะ
อันนี้ชาดาวิน
หนังใส่ตู้เย็นมานำเอาแบบแปลงมา เอาแบบแปลงมานำ
ใครขายลมอ่ะ
พี่ตัวตี
สอนสุธาครับ
มีคนขายลมแน่ๆเลย
สอนสุธาครับ เอาออกดีเถอะวะ
โอ้
บักอ้นแน่ๆบักอ้นแน่ๆเงียบๆเลย
บักอ้น บักอ้นแท้ๆนี่มันคืมอ่ะ
นี่ แหละนั่งอยู่หลายคนมันก็เลยไม่รู้ ถ้าสองคนมันจะรู้ ไปเลยอ้าวดูต่อ
กูเรียนตัวอะไร
ถ้าตัวมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
เฮ้ยโจมึง
ทีหลังก็
เงียบ
ผมโจนั่งยิ้มไม่เอา
กรุณาขออนุญาตออกไปข้างนอก
หนักว่าหนัก
ขาด
ดูนะคะ ทฤษฎีของชาดาวิน
วางเรื่องทดมันบอกตานี่ไผเลย สองดังไผนี่มันกินตังหมด
งามสวนโอ้ เอิญตาใจขนาดนั้นดิ
บักอ้นบักโจบักโจ บักโจมันเขินอยู่เลย
มีม
โจโจ
โอ้ย
ไม่เยอะมากี่วันแล้ว
โอ้ กินมาพี่เรา
จังมือแล้วโจ
โอ้โห
มึงไปกินอ่ะ
กลับไปบ้านตอนเย็นก็ไปสารภาพโค้ชในเฟซแล้ว
กูโต๊ดดัง
คาบนั่นกูโต๊ดเองเลย
แจ้งให้กับมึง บ่บอกโจกับบัก โอ้โห
บ่บักอ้นกับบักนัทวุฒิเหรออาจารย์
ทีนี้มันจะคนที่ได้ก็จะเป็น
อาจารย์สอนสุดท้ายยอมรับแล้ว
อาจารย์ลูกผมยอมรับแล้ว
อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ใช่ป่ะคนนั้นคนนี้คนนี้หัวเราะ ไม่ได้หมดนั่นแหละ
เฉียดิ ลมมันมาจากทางคุณ
ลงดาบมึงก็คนเลยไปตัวมึงนะ
ปลืบ เห็นวะ
แล้วทีนี้มันจะกินใบไม้ที่
แต่ยืนมาตัวตอน
มันก็พยายาม
เบอร์10
มึงดูดปะล่ะ
ได้เหมือนกันถ้ามีที่แบบว่า พิสูจน์ได้
คอยาวเรียน
สามารถล้มล้างได้แต่ กฎนี้ไม่สามารถล้มล้างได้เช่น
เชี่ย
มนุษย์เกิดมา
เชียแล้ว เกมมือยังมึง
ไม่มาอีกแล้วนี่
มันต้องซื้อแบบโปร มันเด้ง
เสียยังของมึง
อ่าน
มึงอยู่ไหนมึงช่วยดิมึงอยู่ไหน
เปลี่ยนแปลงได้ครับ
ป้าจะดูช่วงก็ได้ ดีสามารถลบล้างได้ แต่กฎไม่สามารถลบล้างได้ ทุกคนเกิดมาต้อง
กดจะว่อนนะอาจารย์
อันนี้เป็นกฎธรรมชาติ เพราะฉะนั้นอย่าคิดอะไรมากมาย
กูมีความอดทน
มีก็อย่าไปอะไรมากมาย
มีเลย
ใช้ไม่หมดก็เอามาใช้
กูได้ตดแม่ง
ดีไม่ดี
ไอ้โต๊ดวะ
ต่อไป อันนี้เป็นทฤษฎี
ยัง
ของเรานะ คือนกฟิน หรือนก
เรียบร้อย
บ้านเราเรียกว่านกจาบใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ ก็จะใช้เวลา 5 ปี นะคะอันนี้ไปอยู่
บินดีอะไรกู
ซึ่งมันจะมีจำนวนป่าที่แตกต่างกัน
กูเล่นเกมอยู่กูต้องเอากู
ว่าอย่างนี้นะคะว่า
ใช่เหรอ
อันเนี้ย
กูเล่นเกม
ถึงมาจากอันนี้กินพืช กินพืช แบบเนี้ยกิน กระบองเพชร
เมียนปะ บักเอามาว่าตัว
อันนี้กินแมลงลักษณะแบบนี้กินแมลงอันนี้กิน
เดี๋ยวกูเปิดหา ระดับกูแล้ว
โยนแทน
กูของกูมีออกคือมึงหรอกแต่มีออกคือมึงกูไปแล้ว
ก็จะตาย ตายมันก็จะไปเรื่อย
ออกฉีโกงตายแม่งอย่าง
เอ้า
อืม
กูบินเองไอ้ทีนี้
มันก็ตายไปมันก็จะ เหลือเฉพาะพันธุ์ที่เห็นอยู่ณปัจจุบันเขาเรียกว่าเป็นการ เข้าใจไหมคะ คนเราสมัย ศอกหนึ่งมี5 4 เมตร
ว่า
ไปลบออก
เดี๋ยวแปลงออก
มีความคิดดีมัน
มันมีโดด
แต่ก่อนเขาก็บอกว่ามันไม่มีเป็นสีเหลืออยู่ การขัดแย้งกัน ตอนนี้ก็เลยยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าจริงๆแล้วคนเกิดมาได้ยังไง คือเรื่องแรก
อาดัมกับอีฟครับ
พระเยซูก็บอกเกิดมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
กับอีฟ
ไม่รู้เกิดมาได้ยังไง ช่างเถอะจะเกิดมายังไงก็เกิดมาแล้ว ระบบนิเวศมันก็มี ลักษณะแบบนี้อยู่
ว่าเอเรียลอันนั้นแท้ ภารกิจอีหลี
จะเป็น
บ่
นี่เป็น
ปิงอ่ะ
ทะเล การเป็นปะการัง
บ่มีมึงอย่าพึ่งเอาดูกูหัวร้อนนี่ บ่บินจักเที่ยนี่
นี่ป่าชายเล
มึงเบิ่งกระเป๋าปังปอน
อยู่ระหว่างน้ำกร่อยกับน้ำ
20%บ่ออก
มันคือหยังมันเฮ็ดหยังได้
บิน
ไปน้ำจืดกับน้ำเค็มเขาเรียกว่าน้ำกร่อย
บ่สร้างจุดสตาร์ทตั่ว
ชนะ
มีน้ำจืด
สามจุดสตาร์ทแล้วกูอะ
มีเยอะแยะมากมายน้ำจืด
ฮ่า
ในทะเลก็รู้อยู่แล้วแหละทะเล ป่าชายเล
เรียบร้อยมึง
เราก็เรียนมาแล้วแหละเนาะพวกนี้ ป่าไม้ ป่าเบญจพรรณป่าเต็งรังป่าอะไรเยอะแยะมากมายนะคะทีนี้นักเรียนดูตาราง
แมงงอด
ดูตาราง
แม่นวะ
เออ
หน้าที่ สี่และนี่ห้า
เอาให้ออกซิวะ
กูคอยสี
การศึกษาความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะ
ได้มาเอาลงครับลง
การศึกษาความหลากหลายของสิ่ง
มึงบ่มีโดดติมึงบ่โดด
กูว่าแล้ว
หน้าสี่หน้าห้า
บิน
ทีนี้การศึกษาความหลากหลายเขาบอกว่าการเกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตเนี่ยโลกเราเกิดมากี่ร้อยล้านปีแล้ว
กูเลยบ่ได้บินสิ
อิหยังของมึงเอาลบทิ้ง
4,500 ล้านปีถูกไหม แต่บางตำราก็บอกว่า 4,600 ล้านปี
เบิ่งเอาหนังสือมา เซจั่งใด
นะคะ 4,600 ล้านปี
เจ๊พ่อง
กลายเป็นดาวเคราะห์แคระ ตอนนี้ดวงอาทิตย์เป็นสีส้มอยู่ เดินมาได้ครึ่งทาง กี่พัน เราอาจจะไปเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นเทวดานางฟ้า ทีนี้ ในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะเมื่อตายไป บางสิ่งบางอย่างมันจะยังทิ้งร่องรอยเอาไว้โดยธรรมชาติรักษาเอาไว้นะคะ ซึ่งเขาเรียกว่ามันจะเป็น ซากดึกดำบรรพ์ นะคะหรือพวกฟอสซิล ฟอสซิลการเกิดฟอสซิลเกิดได้หลายอย่างใช่ไหมคะการเกิดฟอสซิลนะเป็นลักษณะเป็นหินเนาะ ไม้ก็เป็นฟอสซิลได้ มนุษย์ก็เป็นฟอสซิลได้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นฟอสซิลได้แล้วแต่สถานที่และเวลาเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมหลายอย่าง ทีนี้ นักเรียนดูตัวหนังสือสีดำๆนักธรณีวิทยาและนัก บรรพชีวิน ธรณีวิทยาคงจะรู้ว่าเป็นนักอะไรคะ ศึกษาเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับดินแร่อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะธรณีวิทยาแล้วทีนี้บรรพชีวินศึกษาเกี่ยวกับอะไรคะ
แม่น
กระดาษไส้กรอก
บรรพชีวินศึกษาเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ เอาไว้เลยติ๊กติ๊กเอาไว้ดินสอติ๊กติ๊กเอาไว้นะคะ นักบรรพชีวินศึกษาเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ ส่วนนักธรณีวิทยาศึกษาเกี่ยวกับพวกดินหินแร่นะคะ
เบิ่งไปโลด
ทีนี้พวกนักบรรพชีวินเขาจะศึกษาซากดึกดำบรรพ์โดยอาศัยหลักฐานจากซากดึกดำบรรพ์นี่แหละ เหมือนกับหนังเรื่องนาคี นาคีจะกลับมาเร็วๆนี้วันจันทร์ใช่ไหม
เอาหน้าขี้จบแล้วติวะ
ตอนนี้พระเอกกำลังจะ
บ่
โดนทำเสน่ห์
มันให้จบ
มันอยู่กูเบิ่งใน YouTube อยู่ทันได้จบ
ทีนี้ให้นักเรียนมาดูตารางเขาเรียกว่า
YouTube มี มีแต่ตอนเก่าอะ
ตารางธรณีกาล
ก็มีแต่ตอนเก่าก็ยังออกเบิ่งใน YouTube
คำว่าการตัวนี้คือแปลว่าอะไรคะการตัวนี้ คือเวลาใช่ไหมคะ ตารางธรณีกาลนะคะเกี่ยวกับพวกซากดึกดำบรรพ์เกี่ยวกับ การเกิดการดับการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ พอนักเรียนดูแล้วอ่านแล้ว
ลาก่อยจ้า
นะ ให้ทำแบบฝึกหัดมี3ข้อนะคะ
เห็นบ่ขนาดไอ้ไก่กูยังเห็นชนะ
มันจะแบ่งออกเป็นมหายุคมีกี่มหายุค1 2 3 4
เกมบ่ชนะดอกมึง
ยุคแรกๆเลยพรีแคมเบรียนแล้วก็มา พาเลโอโซอิก มีโซโซอิก ซิโนโซอิกนะคะ แต่ละช่วงแต่ละช่วงของมหายุค
โอ้มันบ่ยอมแพ้วะ
ก็จะมีระยะเวลาว่า 4,600 ล้านปี 3,800 ล้านปีมาแล้วก็ไปแบ่งเป็นยุคอีก
เอา
บางยุคแบ่งออกเป็นสมัยด้วยนะคะแล้วก็บอกเวลาแล้วก็เหตุการณ์สำคัญของสิ่งมีชีวิตที่เกิด
เด้ง
กูบ่มีดู
ตอบให้ถูกทั้ง3ข้อถ้าตอบไม่ถูกแสดงว่า ดูไม่เป็น ตอบให้ถูก คำถามอยู่หน้าไหนคะ
มีม
มาที่
จบ
เห็นหรือยัง
อ๋อ
เออ
ให้เวลาทำกี่นาที
หมดชั่วโมง เอาหน้าอาจารย์
น้อย
นิดนึง
เพิ่งบ่าย 2เอง
นั่นลาพอดี
เอาสัก20 นาทีไหม
30ครับ อาจารย์30
อ้าวน้อยเฮ็ดอิหยัง
สามข้อ10 นาทีเพราะว่า
ป้าโทษ
ทำแป๊บเดียวเลยปรึกษากันได้แต่อย่าลอกกัน
เฮ้ยมึงเฮ็ดยังไง
โยไอ้พวกอินซีมีสั่งสี
พ่อเฮ็ดอันนี้
เรียนเรียน
เฮ็ดอันเดียว
เป็น
นี่นี่สามคน
หาในหนังสือมีบ่วะ
ธีรศักดิ์ทำอะไรโทรศัพท์เอาไว้ก่อน
ครับ
หนีหมด
ผม
ธีรศักดิ์สอนสุธาเสกสรรเนี่ยไปด้วยกันด้วยกัน
ว่าแต่คนอื่น
เสกสรร
ก็เห็นมานอนมาอะไรกองกันอยู่ตรงนี้
ผมอยู่ห้องสภาแล้วอาจารย์
ไปบอกให้เอา
ตอนนี้แยกกันแล้วเหรอ มันไม่น่าคบ
ครับ มันน่ะบ่น่าคบอ่ะ
อาจารย์ภาพไปคุณท่องนะครับ
มันพาไปทัวร์แม่อาจารย์ มันพาหมู่เร็ว
มาถ้ามูโดดเรียน
ไปบอกอย่างนี้ ชิบหายแล้วมึง
ก็คือกูล่ะอยู่ซื่อก็เลยล้มละลายไอ้เหี้ยกำลังไปบินได้ล้มละลายพอง
แม่นอยู่อยู่ซื่อก็ล้มละลาย
ค่ะ
เบียดขึ้นมาได้มึงเห็นมึงเป็น
มันจะมีตัวเลข
เอามาเบิ่งนำนี่
อยู่เครื่องบินซื่อๆได้ล้มละลายแม่ม สัตว์กูได้จะดี
ยิ่งเวลานานมันก็ยิ่งตัวเลขเยอะถูกไหม
ทำอีกก็จะโมง
อีกโดนอยู่ เอ้าเฮ็ดจั่งใด ศึกษาแหน่โจ้เอามาเบิ่งดูมึงเอาไป
แล้ว
เอานี่เขียนโจทย์ก่อนแม่นบ่
โจทย์อะไร
บอกก่อนค่อยเขียนก็ได้
ตอบพรก็เขียนโจทย์ติ
แม่น
เรียนสู้เก่งกัน สู้แล้วเราปัญหาเนี่ย
สารมันโอ้สองสองอยู่อ่านของผู้ไทย
เสื้อว่าเป็นตอบสองสองปัญหา
กึ่งหนาอยู่เด่นคนนี้
คนที่ วางระเบิด ก็ สามารถมาแอบสารภาพกับครูได้นะคะ
เอ้โจแล้วเราโจ
มาสารภาพกับครูได้นะคะครูจะลดโทษให้ครึ่งหนึ่ง
ไป โจระเบิด
ไปเนี่ย
โจ
โจระเบิดแตก
<laughs> อันนี้อันนี้ดิ
กูบอกแล้วไอ้กินมันบ่ปานี่ไปเลย
แล้ว
ที่หลัง
ไม่กิน
ที่หลังเก็บคนผู้เดียว
มันเป็นของพวกมูดเลย ไดโนเสาร์
เอ้า
ไดโนเสาร์สุดเท่
สู้ต่อ มาหามา มึงเขียนโจทย์ก่อน